เจ้านายจ๋าเหมียวว่าเรากลับบ้านกันเถอะนะ อย่าอยู่ที่นี่เลย ดูหวังเวงชะมัด เหมียวใจเย็นสิ เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาแล้ว
อ่าฮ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 ่าแมวน้อยเอ๋ย
เสียงใครนะนั่นน่ะสิเหมียว เสียงใครอะเจ้านายแกล้งเหมียวหรือเปล่าเนี่ย จะบ้าเหรอเหมียว ใครจะมาแกล้งเธอตอนนี้อะ
อ่าฉันอยู่ทางด้านบนหันมาสิ
อ่านั่นมัน นั่นมัน หรือว่าจะเป็นพลังงานบางอย่าง
โอ้ยฉันไงอยู่ด้านบนเนี่ยแหละใส่เสื้อสีแดงๆเนี่ย
เออคุณลุงไปนั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ปราสาทของฉันเอาละได้เวลาเข้าไปข้างในแล้วรีบหันหน้ามาสิโอเคเดินเข้าไปเลยขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
เจ้านายเราไปจากตรงนี้กันเถอะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นละเหมียวอ่านั่นมันอะไรน่ะ สวัสดี ฉันคือฟักทอง ขอต้อนรับเข้าสู่ปราสาทของเรานะ ขอให้เธอโชคดีล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ายอมแพ้ก่อนล่ะ ข้างในนั้นมันไม่น่ากลัวหรอก เออเออน่ากลัวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราหันหลังกลับกันเถอะ เหมียวมันไม่มีอะไรหรอก ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าจ้า ฮึนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะ ที่เราจะเข้าไป ดูแล้วสยดสยองชะมัด พี่ฮะ พี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ที่นี่มันบ้านผีสิงนะฮะ อย่าบอกนะว่าพี่จะเข้าไปนะ ใช่แล้วแหละ เจ้านายบอกว่าเจ้านายจะเข้าไปดูข้างในนะ พี่ฮะ ผมว่าถอยดีกว่านะครับ เออดูแล้วเนี่ยมันสยองพิกล ไม่ได้นะเหมียว เรามาถึงที่แล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ เอ๊ะ ประตูมันเปิดอยู่ อาเดะมันมีตัวอักษรอะไรบางอย่าง หรือว่าเราต้องรอน่ะ เออพี่ฮะ ผมว่าถ้าเราถอยตอนนี้ก็ยังทันนะครับ ผมว่าอย่าเสี่ยงเลยนะครับ อย่าเข้าไปเลย ก๊อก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 ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนะเหมียว เจ้านายบ้านข้างๆนั่นดูน่ากลัวจัง โอ้โหดูแล้วเนี่ยเกิดอารมณ์สยองมากๆเลยนะเหมียว เฮ้เหมียวไม่เห็นจะชอบอารมณ์แบบนี้เลย นั่นสิฮะพี่หนีกันดีกว่านะครับ ก่อนที่มันจะมีพลังงานบางอย่างนะ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ยังไม่หนีไปอีกแล้วเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้านายเหมียวขอร้องนะ เรากลับบ้านกันเถอะ ใจเย็นนะเหมียวไม่มีอะไรหรอก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะ วันนี้นะคะพี่ซีจะพาน้องๆมาทัวร์ในบ้านแห่งนี้กัน มาดูนะคะว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้ อุ๊ยรู้สึกว่าตัวอักษรจะหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีน้องๆมาเล่นด้วยกันกับพี่ซีด้วย ดูสิคะ มันน่าจะมีอะไรอยู่หลังประตูนะพวกเรา พี่ฮะ นี่มันด่านสยดสยอง ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยฮะ
<laughs> midori ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าเธอจะชอบอะไรที่สยองอย่างนี้นะ <laughs> เหมียวสั่งก็ด้วย
อุ๊ยประตูเปิดแล้วว่าเหมียว อยากเข้าไปเลย เข้ามาเถอะเหมียวไม่มีอะไรหรอก ดูสิ เราอยู่กันตั้งเยอะแยะ
<laughs> นั่นน่ะสิเหมียวสั่งจะกลัวอะไรเนี่ยเธอเป็นแมวคลี่ขลาดหรือยังไง
หยอยก็พูดได้นี่หยอยไม่ได้กลัวแบบเหมียวนี่ เหมียวอะรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง ในลิฟต์แห่งนี้ ในทางลับแห่งนี้มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลย ดูดิ ดูแล้วมันไม่ค่อยน่าจะไว้ใจ เหมียวเบาๆสิ เออพี่ฮะ ผมว่าเนี่ย ถ้าพวกเรากลับใจตอนนี้ก็ยังทันนะครับ ออกไปก่อนที่ประตูจะปิดนะ นั่นนะสิเจ้านาย อุ้ยตอนนี้นะคะ มันก็มีเสียงพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว เจ้านายเสียงอะไรนะ ประตูปิดแล้ว เออ ไม่ทันแล้วแหละ อยู่ในนี้ต่อแล้วกันนะ
<laughs> midori
ใครปิดไฟนะอะเดะอะไร อะไร เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเหมียว ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สยดสยอง อย่าบอกนะ ว่าจะเจออะไรบางอย่างนะ
<laughs> สนุกจังเลย <laughs> สนุกจัง
ฮัลโหล เจ้านาย เจ้านายยังอยู่ไหมเนี่ย เหมียว ฉันก็อยู่ใกล้ๆเธอเนี่ย
พี่ฮะ ตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นข้างบน ลองมองขึ้นไปดูสิครับ
ข้างบนมีภาพฉายด้วย
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนฉันจำไม่ได้ ช่างมันเถอะ ลืมเรื่องเหล่านี้ไปซะ ตอนนี้เนี่ย มาเจอกับฉันหน่อยเป็นไง <laughs> นี่ก็คือโฉมหน้าของฉัน <laughs>
เขา เขาเป็นใคร เออเหมียว เธอทำฉันตกใจนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เออพี่ฮะ ผมว่า มันไม่ปกติแล้วนะครับ พี่ฮะ เหมียวตกใจนะเพื่อนจ๋า มองลงมานะคะ ขนลุกเลยทีเดียวเชียววิวิเพื่อนหายไปแล้ว เพื่อนจ๋าหายไปไหนอะ โอ้เพื่อนจ๋า แย่แล้วล่ะเหมียว ตอนนี้นะคะเหมือนว่าเราวาร์ปมาอีกที่หนึ่งค่ะ เจ้านายแล้วที่นี่มันที่ไหนน่ะ เออเหมียว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆเนี่ย ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ออย่าบอกนะว่าเจ้านายจะไปต่ออุ้ยเหมียวเมียนี้ด้วยอ่ะดูดิ เราขึ้นไปนั่งกันดีกว่า เออนี่มันเรือผีสิงชัดๆจะขึ้นไปจริงๆเหรอเหมียววันนี้เรามาสนุกให้เต็มที่ดีกว่านะ สนุกอะไรสนุกกับผีนะสิเหมียวใจเย็นมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกตอนนี้เนี่ยฉันเห็นแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะดูสิสิ่งสิ่งนั้นกำลังลอยมาแล้ว ได้เวลาไปผจญภัยแล้วนะเหมียว เออจะนั่งไปจริงๆเหรอ เออพี่ฮะผมไปด้วย เออเพื่อนจ๋ามาเร็ว เออพี่ฮะผมกระโดดไม่ทันแล้ว เฮ้อกระโดดมาสิเออเพื่อนจ๋า ใจเย็นนะเหมียวตอนนี้การผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะเหมียว ดูสิเสียงดนตรีมาแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนหฤหัน <laughs> ดูทางข้างหน้าสิ มันคือสิ่งสุดยอดที่ฉันได้ทำการสร้างขึ้นเอาไว้ที่นี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบึงตาดูให้ดี
คุณเป็นคนอีสานเหรอ
อืมจังซีมันต้องถอน
ถอนอะไร
อยากรู้ไหมล่ะว่าถอนอะไร
เหมียวไม่อยากรู้ อุ้ยข้างในนี้นะคะฉากสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับแบบนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนว่าเราไปนั่งอยู่จริงๆเลยนะคะ มองทางซ้ายไม่มีอะไร มองทางขวามีฟักทองยืนถือคทาอยู่นะคะ อุ้ยเลื่อนเข้าไปแล้วมีแต่ความมืด เจ้านายนั่นมันอะไรน่ะ เหมียวฉันรู้สึกว่า มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนน่ะ อย่าบอกนะว่ามีฆาตกรอยู่ในนี้น่ะ ไม่น่ามีนะเหมียว รถรางเนี่ยกำลังเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วนะคะ โอ้ฉากสวยมาก
อยากกินแมว
นั่นมันแมงมุมยักษ์ ใจเย็นเหมียวใจเย็นหยุดตัวสั่นได้แล้ว ใครก็สั่นทั้งนั้นแหละเจ้าได้อุ้ยเหมียวดูนั่นดิไพ่ลอยได้ โคมไฟลอยได้ด้วยนะคะนี่มันเมืองแห่งเวทมนต์ชัดๆเลย
อ่ะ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 สนใจมาดูดวงไหมล่ะจ้าแม่เนาะดูดวงวันนี้แถมฟรีไก่ย่างห้าดาวหนึ่งตัว
ใครจะอยากกินไก่ย่างห้าดาวตอนนี้เรา เหมียวไม่อยากดูดวงไม่ต้องเอาไพ่มาใกล้เหมียวนะ ตอนนี้เหมียวอยากได้พระมาห้อยคอสักองค์
ที่นี่มันคือเวทมนต์เธอจะกลัวอะไรเล่า <laughs> ลูกน้องของฉันจัดการแมวตัวนั้นซะ
พุทโธธัมโมสังโฆ อรหังสัมมาเหมียวเป็นอะไรมากปะเนี่ย เจ้านายไม่กลัวเหรอ มันเป็นแค่เกมนะเหมียว อย่าไปอินกับมันสิ <laughs> น่ากลัวอุ้ยตรงนี้วิวสวยมากๆเลย ลืมตาดูสิเหมียว ดูข้างหน้านั้นสิ มีอะไรลอยได้ด้วย <laughs> ไม่ดูหรอก <laughs> โอ้โหตอนนี้นะคะเหมียวสั่งของเรากลัวมากเลย หูฉากนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ รถรางของเรานะคะ ก็เลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วพี่ซีก็ รู้สึกหวาดเสียวเล็กน้อยนะคะ <laughs> กลัวแบบว่าหันไปแล้วไปเจอกับอะไรบางอย่างนะ บางทีความกลัวนะคะ เราก็สร้างขึ้นมาเอง แต่ว่าเราก็ห้ามมันได้ ตอนนี้นะคะ sound effect ในเกมเนี่ยมีความสมจริงมากๆเลยค่ะ เจ้านายนั่นมันอะไรนะเหมียวรู้สึกว่าจะมีกล่องของขวัญนนะ แต่ว่า map แบบนี้ไม่น่าจะมีกล่องของขวัญอะไรฟรุ้งฟริ้ง หรือว่าจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ฮะฮะนั่นอะไรนะฮะฮะฮะอะไรเหมียว นั่นไงเห็นหรือเปล่า อุ้ยเหมียว สายสีเหลืองๆนั้นมันคืออะไรนะ มันคืออสรพิษ หรือว่ามันจะเป็นมันจะเป็น มันคำรามอุ้ยตอนนี้เรากำลังผ่านงูไปแล้วเออรีบผ่านเลยก่อนที่งูจะกินเหมียว ในความเป็นจริงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆเจองูเนี่ยให้วิ่งหนีเลยนะคะ <laughs> อย่าไปเอาไม้แหย่ไม้เขี่ยหรือใดๆกับมันทั้งสิ้นนะคะ ให้รีบบอกผู้ใหญ่ทันทีเลย เพราะไม่อย่างนั้นนะคะเราอาจจะโดนฉกได้ บางทีงูบางตัวมันมีพิษด้วยนะทุกคน โอ้ยสวยงามอลังการงานสร้างค่ะคงเป็นเพราะความมืดนะคะ ที่ทำให้จิตใจของพี่ซีเนี่ยมันรู้สึกหวาดระแวงอะไรบางอย่าง <laughs> บอกไม่ถูกนะคะ จุดเหลืองๆนี้ คลิปนี้นะคะเล่นตอนดึกด้วย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าจะไปไหนจ๊ะ
โอ้ยมีโครงกระดูกด้วยนะคะเนี่ย อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรใครรู้จักบอกพี่ซีทีนะคะ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยก็สวยงามใช้ได้เลยนะคะเนี่ย เจ้านาย ที่นี่มันที่ไหนน่ะ
กลับมาเน่ก่อนสิจ้าอย่าเพิ่งไป
เหมียวไม่อยู่หรอกรีบไปกันเถอะ อุ้ยเหมียวรถรางแห่งนี้ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งไปที่ไหนอะ ดูแล้วมันน่าจะไปใกล้ๆกับหลุมฝังศพนะเหมียว หยุดเดี๋ยวนี้นะ อุ้ยหรือว่ามันจะเอาเราเข้าไปฝังอะ คงไม่ใช่นะ
ตอนนี้ก็ถึงจุดจบของพวกเจ้าแล้วเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะ
ใครนะ
ไม่ต้องรู้ว่าฉันคือใคร
เหมียวจำเสียงได้คุณคือคุณลุง
ลุงไหน
คุณลุงหน้าประตู ฟักทองเต็ม ไปหมดเลย เจ้านายไม่น่ามาที่นี่เลย เหมียวใจเย็น ดูข้างหน้าสิเหมียว ดูข้างหน้าสิเหมียว ไม่เอา เหมียวลืมตาได้แล้ว ไม่ลืม อุ้ยเหมียว ข้างหน้านั้นมีนางฟ้าด้วย เออจ้างให้ก็ไม่เชื่อ ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าข้างหน้าจะมีนางฟ้านะ มีหลุมศพแล้วข้างหน้ามีนางฟ้ามันเป็นไปไม่ได้ เหมียวดูข้างหน้านั่นสิจ๊ะ เจ้านายอย่าแกล้งเหมียวเลยนะเหมียวขอร้องเออไม่งั้นละเหมียวจะฉี่ใส่เจ้านายเลย เออเหมียวใจเย็น <laughs> โอ้ยมีฟักทองพูดได้ขยับได้ด้วยนะคะ แบบนี้มีความสวยงามมากๆเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้างหน้านั้นรู้สึกว่าจะมีวงล้อด้วยนะเหมียว รู้สึกว่าเราใกล้จะถึงที่หมายแล้วแหละ เออจริงหรือเปล่านะ อย่าหลอกนะ ใครจะหลอกเธอละเหมียว รู้นะว่าเพื่อนๆอยากจะแกล้งเหมียวนะ เหมียวลืมตาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะให้เธออดข้าว เออลืมก็ได้ โอ้โห สวยจังเลย ก็ใช่นะสิ ฉันบอกให้ลืมตาตั้งนานแล้วเนี่ย มันสวยจังเลย เหมียวอยากได้กล่องของขวัญแบบนี้จังอะจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่านะเหมียว ฉันเสนอให้เธอเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นเอาไหม เออจ้างให้ก็ไม่เอา <laughs> น่าจะลองดูนะเหมียว ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเข้ากับคอเธอนะ ไม่เอานะเจ้านาย นี่เจ้านายเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย เหมียว ได้เวลาไปส่งเธอแล้วล่ะจ้ะ อย่านะ จะพาเหมียวไปไหน เหมียว เหมียวเป็นอะไรมากหรือเปล่านะเออ อะไรกัน อย่าบอกนะ ว่าเมื่อกี้นี้เหมียวละเมอน่ะ เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ได้ยินเสียงเธอบ่นพึมพำอะไรก็ไม่รู้น่ะ เออน่าอายชะมัด โอ้โหแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่สวยสดงดงามแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ได้รุ้นระทึกตลอดเลยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเรานั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ชื่นชอบแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆด้วยละกันนะ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วเมื่อกดติดตามแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย วันนี้พี่ซีและเหมียวซังกับเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซี ก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะ ขอบคุณมากๆเลย รักนะ จุ๊บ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  เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้